พระธาตุดุมเป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสกลนคร ผังปราสาทเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ฐานก่อแบบฐานปัด มีประตูเข้าออกทางทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ด้านอื่นก่อทึบ สลักเป็นประตูหลอกเลียนแบบประตูไม้ ส่วนประกอบพระธาตุดุมมีลวดลายและภาพสลักประดับ ทับหลังและกรอบประตูทำมาจากหินทราย หลังจากบูรณะแล้วมีทับหลังอยู่ทางทิศเหนือเพียงด้านเดียว เป็นลวดลายรูปสัตว์ ภายนอกปราสาทพบชิ้นส่วนเสานางเรียงหรือเสานางจรัญ บัวยอดปราสาททรงดอกบัวตูม แท่นฐานโยนี ส่วนภายในประดิษฐานพระพุทธรูป สามารถกำหนดอายุปราสาทประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นศิลปะเขมรแบบบาปวน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย